คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ แนะนำว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ยังคงอยู่กับ Rider of Fortune ของหนูจ๋านะคะ วันนี้หนูจ๋าฝากเงินเข้าบัญชีไปเลย ห้าพัน บาท และหนูจ๋าก็จะเริ่มต้น bet ที่ ยี่สิบ บาท เรามาดูกันว่าวันนี้หนูจ๋าจะแตกเท่าไหร่นะคะ จากรอบที่แล้วที่หนูจ๋าแตกไปเกือบ สองพัน นะ เออ แล้วเรามาดูว่าวันนี้หนูจ๋าจะเก็บไปที่เท่าไหร่นะคะ ยังคงอยู่กับเกมเดิมเกมใหม่ของ พี จี นะคะ เกมนี้ไม่มีฟรี free spin ใดๆทั้งสิ้น เราเล่นแบบรัวๆ อัตโนมัติกดมือ รอ free spin เข้าเอาดวงล้วนๆเท่านั้นค่ะ <laughs> มาดูกันว่าวันนี้หนูจ๋าจะคลิปนี้จะแตกเท่าไหร่นะคะ โบนัสหนูจ๋าจะเข้ามาเท่าไหร่ มาลุ้นกันค่ะ ตอนนี้หนูจ๋า bet อยู่ที่ ยี่สิบ บาทนะคะท่านผู้ชม เรามาดูกันว่า วันนี้เจ้าไรเดอร์ของหนูจ๋าจะพาหนูจ๋าไปแตกโบนัสที่เท่าไหร่ ตาตานะคะ เนี่ยเฮ้ย scatter เขายังไม่ถึงสองนาที ก็มาดิครับ มาเจออีกสิบ free spin ไปจ้า เออ จะบอกว่าคือบางทีโบนัสเข้า มันก็ใช่ว่าจะแตกเยอะนะ เออ ก็ไม่ได้แตกเยอะ แต่บางทีก็แตกเยอะเหมือนกัน <laughs> แต่ส่วนมากเข้า เข้า เข้าโบนัสอะ เข้า free spin อะ แตกเยอะทุกที เนี่ย มาดูดิ มาดูสามหน้าเลย อะ สาม free spin สุดท้ายแล้ว ดูซิยังไง มา มา เฮ้ย มาเลยดิ มา สุดท้ายแล้ว เข้ามาเลยดิ คูณห้าแล้วไม่มาเลยเหรอ <laughs> ลา free spin สุดท้าย ได้อยู่ อะ มาอีกไหม เนี่ย ท่านผู้ชม scatter โบนัสรอบแรกของหนูจานะคะ ได้มาที่ สามร้อยยี่สิบเอ็ด บาท ทุกท่านผู้ชมต้องรอดูให้จบคลิปและจบเกมนะคะว่าหนูจ๋าจะเข้า free spin อีกไหม อืม มา ตอนนี้ก็ได้กำแล้วกำไรมาแล้ว สี่ร้อย ไป แล้วก็ยังคงแตกรัวๆแบบไม่หยุด มา ยังคง bet อยู่ที่ ยี่สิบ บาทนะ รอบที่แล้วถ้าจำไม่ผิดนะ โอ้โห bet สุดท้ายอ่ะ สามสิบสอง บาทแตกไปแบบพันกว่าบาท โอ้โห ทีเดียวมาเลยจ้า ปิดคลิปไปเลยมา ตั้งใจเล่นมากอะ ทำสมาธิอะ ท่องแบบจงมาจงมาโอมจงมา <chuckles> Scatter จงมา Scatter จงมาอย่างเงี้ย ชอบมากเลยเกมนี้ที่แบบมี Y แบบ Y หนึ่ง Y สอง Y สาม อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วแบบมันไปเป็นตัวคูณให้อะเนาะ อ่ะ เพิ่มกันหน่อย อ่ะแบบตาร์ตาร์ <chuckles> ลองเสี่ยงแบบ อยากเสี่ยงแบบ bet สูงๆดู ดูซิว่ามันจะแตกดีไหม ถ้าแตกไม่ดีเราค่อยลด bet ลงมานะคะ ใจกล้าหน้าด้านเหลือเกิน bet สี่สิบบาท นี่ไม่เคย bet สูงขนาดนี้เลย <chuckles> ไป มาดูกันค่ะ อ่ะ กดแบบรัวๆสไตล์หนูจ๋านะคะ เออ มา ใครก็อย่าเพิ่งโทรเข้ามานะคะ ตอนนี้กำลังทำสมาธิในการ bet สี่สิบบาทอยู่ ลดไป สี่พันแปดร้อย แล้วว่าท่านผู้ชม มา มา มาอีก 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 ปัง รัวรัวไปสามรัวแล้วค่ะ ใส่รัวแล้วค่ะ มา รัวที่ห้ามาไหม มา นี่อ่ะ หกรัวรัว อืม กำลังจะกลับมาแล้วนะคะ ไป อ่ะ รัวหนึ่ง รัวหนึ่ง เราได้แค่หนึ่งเองเหรอ หูย scatter อืม ดูเนี่ย เงยมา ไปเลยจ้า รัวหนึ่งไปแล้ว รัวสองมา มาเลย มา รัวที่สามมา ไม่ เอ้ย สี่พันแปดร้อยแล้ว ตอนนี้ขาดทุนอยู่นะ เพราะว่าเรามีทุนมา ห้าพัน บาทนะ มา มาดู โอ้โห ไป แหวนเข้าอะไรก็ได้เข้าสักอย่าง ไม่เข้าเลยสักอย่าง <chuckles> เออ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  เนี่ยนี่คือ bet สี่สิบบาทนะคะ ลด bet ดีไหม <laughs> เหมือนเหมือนเพิ่ม bet แบบ bet สูงแล้วแบบแตกไม่ค่อยดีอะ <laughs> คือมันก็แตกอยู่แหละ แต่ว่าแบบ มันมันเข้ามันเข้าน้อยไง อุ้ย ไม่ไม่เข้าเว้ยวายสามหน้าไม่ติดไม่เรียงกันเลย สี่พันสามแล้วท่านผู้ชมมึม มึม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  อืม ลด bet กันไหม คุณตอนนี้ก็แบบตื่นเต้นมากใจเต้นตึกตัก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  ว้ามาเนี่ยเต็มเต็มหน้าเลยจ้าอ่าวายมาเต็มเต็มไปเลยตาตาโอ้พันหนึ่ง อุ้ยถ้า เนี่ยสองพันสี่พอปิดคลิปปิดคลิปเลย มาได้แบบเจ็ดพันเก้า scatter จะเข้าไหม ตึงตึง นี่ scatter ไม่เข้านะท่านผู้ชม มันแตกมาสามพันกว่าเลยโอ้โห big win ของหนูจ๋านะคะ ได้กำแล้วมากำไรมาแล้วนะเกือบสามพันนะเจ็ดสองพันสองพันเก้าอ่ะเออพอแล้ว <laughs> วันนี้พอแล้วคลิปนี้ <laughs> เจ็ดนาทีละ เราจะไม่เล่นเกินแปดสิบไม่เล่นเล่นไม่เกินสิบนาทีแล้วเพราะว่าถ้าเราเล่นเกินสิบนาทีเราจะไม่แตก <laughs> super mega win ของหนูจ๋ารอบนี้นะคะ จัดไปที่ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง บาทเป็นยังไงบ้างล่ะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ bet ที่สี่สิบบาทนะครับได้กำไรมาแล้วนะครับ สองพันเก้าร้อย ถ้าไปต่ออาจจะไม่แตกนะเพราะฉะนั้นหนูจ๋าจะไม่ไปต่อแล้วจะพอแค่นี้นะคะสำหรับใครที่อยากเข้ามาเล่นก็ลองมาเล่นดูนะตอนนี้คือเกมกำลังแตกดีมากแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีค่ะ